จริงป่ะ หัวมัน เริ่มยัง ตั้งอัดยัง ตั้งแล้วเหรอ อ่ะโอเค อีตอนไปดูคลิปย้อนหลังก็จะดู รีลหน่อยนะ ดูดูจริงแล้วกันมัน ทีนี้จะลองเอาอันนี้สิ่งนี้มาให้ดูก่อนนะครับคือ เอ่อ สิ่งนี้ ถ้าเคยเรียนเทอร์โมสองมันจะพอรู้จักอยู่บ้างนะมันคือ psychrometric chart ใช่ไหม เป็นตัวบอกคุณสมบัติของ อากาศที่อุณหภูมิและความชื้นต่างๆใช่ป่ะแกนนอนนี่เป็นอะไรครับ อุณหภูมิกระบอกแห้งโอเคไหมยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบองศาอะไรแบบนี้นะครับส่วนแกนตั้งตรงนี้เขาเรียกว่าความชื้นจำเพาะแต่ว่าไม่มีใครเรียกความชื้นจำเพาะละตอนทำงาน เขาจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเขาจะเรียกว่าเป็น humidity ratio นะครับ อาจารย์ฝรั่งที่ผมเคยเรียนเรียก hum rat hum ก็คือ humidity อ่ะ rat ก็มาจากคำว่า ratio โอเคไหม humidity ratio หรือว่าภาษาไทยอาจจะเรียกอัตราส่วนความชื้นสัดส่วนความชื้นความชื้นจำเพาะนะครับหน่วยมันจะเป็นกิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้ง มันก็จะเป็นตัวบอกว่าเวลาคุณตัดอากาศมาหนึ่งก้อนหนึ่งกิโลอ่ะ ในนั้นอ่ะมีไอน้ำล่องลอยอยู่ในนั้นอ่ะกี่กิโล โอเคไหม อากาศหนึ่งกิโลปริมาตรเท่าไหร่ครับ อากาศหนึ่งกิโลปริมาตรเท่าไหร่ อากาศมีความหนาแน่นเท่าไหร่ เออประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรผมปัดกลมๆเป็นประมาณหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นอากาศหนึ่งกิโลมีปริมาตรเท่าไหร่ อะไรเนี่ยมีปัญหาของการแปลงหน่วยเหรอ ถ้าความหนาแน่นอากาศ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอ่ะอากาศหนึ่งกิโลมีปริมาตรเท่าไหร่ ถ้าอากาศมีความหนาแน่นหนึ่งกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอากาศหนึ่งกิโลมีปริมาตรเท่าไหร่ หนึ่งลูกบาศก์เมตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรใหญ่แค่ไหนครับ กว้างหนึ่งเมตร ลึกหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรพอนึกภาพออกใช่ไหมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเมตรนั่นน่ะอากาศหนึ่งกิโล โอเคไหมสมมุติถ้าเกิดคุณอยู่ที่อุณหภูมิยี่สิบห้าองศา ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นห้าความเส้นโค้งๆนี่เป็นความชื้นสัมพัทธ์นะ โอเคไหมความชื้นสัมพัทธ์คืออะไรเรียนมาว่าไง ที่อุณหภูมิหนึ่งหนึ่ง อากาศมีไอน้ำอยู่เท่าไหร่เทียบกับที่มันมีได้สูงสุด โอเคไหม คุ้นๆบ้างไหมเนี่ยมีอะไรแบบ รื้อฟื้นความจำเทอร์โมสองบ้างไหม ไม่ อ่ะอากาศอุณหภูมิยี่สิบห้าองศามีไอน้ำ ได้สูงสุดในรูปในสถานะไอน้ำนะมีไอน้ำล่องลอยอยู่ในตัวมันสูงสุดเนี่ยได้ยี่สิบกรัม ต่อกิโลกรัมอากาศแห้ง โอเคไหม ถ้าวิธีดูอันนี้แบบเอาเร็วๆนะเดี๋ยวถึงวันที่เรียน psychrometric chart ก็จะดูกันละเอียดละเอียด ผมลากยี่สิบห้าองศาใช่ไหมขึ้นไปชนเส้นความชื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแล้วผมก็ลากมาดูด้านขวามือ ว่า เอ่อไอ้ humidity ratio มีค่าเท่าไหร่นะครับคุณจะเจอเลข ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ กิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้ง ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ กิโลนี่มันพูดยากเขาก็เลยพูดเป็นยี่สิบกรัม โอเคไหมครับก็คืออากาศหนึ่งกิโลมีไอน้ำอยู่ในตัวยี่สิบกรัม โอเคไหมล่องลอยอยู่ในนี้ เอ่อก็คือคุณตัดอากาศมาหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเมตรอ่ะในนั้นอาจจะมีไอน้ำ ได้ถ้าอุณหภูมิยี่สิบห้าองศานะก็จะมีไอน้ำอยู่ในนั้นนะได้สูงสุดเนี่ยยี่สิบกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม โอเคไหมถ้าณตอนนี้มีอยู่สิบกรัม ก็แปลว่ามีเท่าไหร่สิบมีได้สูงสุดยี่สิบเพราะฉะนั้นความชื้นสัมพัทธ์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย โอเคไหม พอได้เรื่องไหม แต่ว่าจริงๆความชื้นสัมพัทธ์นิยามมันอยู่ในรูปของความดันไอนะ ไม่ได้อยู่ในรูป humidity ratio แต่ว่ามันพอคิดเทียบกันได้ ทีเนี้ยเขาก็เลย เหมือนกับเอา สภาพอากาศที่คนจะรู้สึกสบายอ่ะมาพลอตลงบน psychrometric chart ทรงมันก็จะออกมาเป็นกรอบ คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเวลามาตรฐานมันอัปเดตไปเรื่อยๆไอ้ไอ้กรอบตัวนี้มันก็จะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางทีมันตัดล่างบางทีมันตัดบนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแบบมีการวิจัยอะไรใหม่ๆออกมาเขาก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นไหนเนี่ยลืมไปแล้ว อ่าเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบ ก็ มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า comfort zone อยู่สองกรอบอันนี้ผมตีกรอบที่เป็นกรอบฤดูร้อน กรอบสีเขียวเนี่ย นะครับ ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดอุณหภูมิความชื้นที่คุณวัดได้ในห้องนี้ มันมาตกอยู่ในกรอบสีเขียวเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเออมันอยู่ในช่วงภาวะสบาย โอเคไหมแต่จริงๆภาวะสบายจะมีวิธีการวิเคราะห์อะไรอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน นะครับส่วนอันนี้เป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยหน้าหนาวก็ จะอยู่ในกรอบซ้ายมือ เนาะ ทำไมหน้าหนาวอุณหภูมิสบายต่ำกว่าหน้าร้อน อย่างอันนี้สมมติถ้าเกิดเราอยู่เมืองร้อนใช่ไหมอยู่หน้าร้อนอ่ะอุณหภูมิสบายอาจจะอยู่แถวยี่สิบห้า แต่พอเราอยู่หน้าหนาวเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยอุณหภูมิสบายเราอยู่ที่ ยี่สิบ ทำไมอ่ะ มีใครคิดถึงเรื่องความเคยชินบ้างไหม สมมติเราวันนี้เราอยู่ข้างนอกใช่ไหมอุณหภูมิอาจจะสามสิบใช่ป่ะสมมติถ้าเรา ขยับมาอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดเรารู้สึกสบายขึ้นไหม นึกออกไหม กลับกันสมมติข้างนอกอุณหภูมิสิบกว่าองศา ซึ่งหวังว่าปีนี้จะได้เจอบ้าง สมมติข้างนอกสิบกว่าองศาเรามาอยู่ในห้องอุณหภูมิยี่สิบเรารู้สึกอุ่นขึ้นไหม อย่างนี้นึกนึกภาพออกไหม มันจะมีเรื่องความเคยชินอยู่ด้วยนะภาษาฝรั่งเรียก adaptation เนาะแล้วเดี๋ยวคำนี้จะวิ่งกลับมาหาคุณตอนที่เราคุยเรื่อง thermal comfort อีกทีนึงมันจะมี concept เรื่องความสบายที่เรียกว่า adaptive comfort คือความสบายที่ขึ้นอยู่กับความการปรับตัวของคุณอะขึ้นอยู่กับความเคยชินเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่ถึงวันนั้นเนาะ อันนี้ก็ให้ดูว่าเครื่องมือหนึ่งที่บอกว่าภาวะสบายอยู่ไหนก็คือเนี่ยครับพลอตเป็น comfort zone วางไว้บน psychrometric chart จะได้เห็นชัดๆเลยว่าช่วงอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่าเออคือเหมือนกับ เอ่อถือได้ว่าสบายแต่จริงๆคนมันก็ไม่เท่ากันอีกนะ ถูกไหมบางคนชอบเย็นบางคนชอบร้อนก็ไม่เหมือนกันอีก ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าความรู้สึกสบายมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสถิติอีก นึกออกไหมเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบความจริงที่แบบฟันธงซ้ายขวาได้เลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับมันก็จะเป็นสถิติอีกว่าส่วนใหญ่เขาคิดว่าอะไรรู้สึกยังไง โอเคไหม สองภาพนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเสื้อเสื้อผ้ากับระดับกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยอย่างอันนี้มัน ระดับกิจกรรม ธรรมดาธรรมดานั่งทำงานอะไรเงี้ยเราใส่เสื้อผ้าระดับไหน ศูนย์จุดห้า โคลก็เหมือนใส่เสื้อผ้าบางหน่อยเหมือนหน้าร้อน หนึ่งโคลก็เป็นเสื้อผ้าหนาหน่อยสำหรับหน้าหนาวอะไรเงี้ยเดี๋ยววันที่พูดเรื่อง thermal comfort ก็จะมาพูดว่าไอ้คำว่าโคลตัวนี้มันคืออะไรเนาะมันเป็นหน่วยของ ความต้านทานความร้อนอ่ะใส่เสื้อผ้าหนาบาง ส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องระดับกิจกรรมที่ต่างกันเมื่อเทียบกับ เสื้อผ้าเดียวกันอะไรเงี้ย ระดับกิจกรรมก็สองเมตรก็คือเหมือนกับ สองเท่าของการนั่งเฉยๆอ่ะ เช่นคุณอาจจะไปแบบทำงานในโรงงานกำลังวิ่งอยู่อะไรเงี้ย ก็ระดับเมตมันย่อมาจากเมตาบอลิซึมอ่ะการเผาผลาญอาหารในร่างกายอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน หนึ่งจุดสาม ก็ประมาณ ประมาณ ประมาณนั่งทำงานนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย มีการขยับนิดหน่อยนะครับ ก็ ขยับนิดหน่อยก็ไม่ต้องเย็นมากใช่ป่ะแต่ถ้าทำงานหนักก็ต้องเย็นหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม พยายามเอาสามัญสำนึกไปจับเรื่องพวกนี้นะอย่าไปมองอะไรมันเป็นเทคนิคมากให้ให้ตีความเป็นเชิงแบบเนี้ยที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้ สามารถคุยกับ มนุษย์ที่ไม่ได้เรียน วิศวะรู้เรื่องอะ พอเข้าใจประเด็นผมไหม ผมจะพูดเยอะหน่อยนะเวลาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องการแบบนี้เนาะ ปรับนิดนึงอ่ะ ปัดแล้วต่อเลยอ่ะ